สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มมื้อนี้ ใครเข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ ที่พี่น้องคอยเบิ่งคอยชมคลิปให้ อ่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวดาวเพิ่นกำลังอั่น ทากาวกันซึมกันน้ำหั้นแหละ พอดีฝนตกมาแล้วมันสาดเข้าเรือนนั่นเด้พี่น้อง ก็เลยสิมาทา ป๊าดน่ะขี้โผบ่ทน
อืม
<laughs> เธอก็บ่ปฏิเสธเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ของแท้
มัน ปิดแต่ รอยรั่ว ของ นี่แหละ แต่ว่ามันก็บ่ได้รั่ว รั่วดอก ปแต่เอาน้ำมายากันกันไว้อีก
บัวบ่
บัวมันแยกเด้
บัวประตู
แล้วประตูอัดภูเขาบ่ได้
ค่ายังบ่จ๊ะ
บ่
ประตูกันปิดยากยากพี่น้องเอ้ย
ไม้มันบ่แห้ง
อืม
ต้องรออีกประมาณปีพู้นล่ะ ถึงสิปิดง่าย ไม้มันยังฝนตกมาแล้วมันตึง พอแดดมาแล้วก็อัดง่ายไขง่ายแหน่
ประตูใหญ่น่ะบ่
เออ
ตะกี้โอ้ย
ก็เลยแบบว่าเออบ่บ่บ่อันนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ บ่ได้อันอันนั้นมันแล้วก็คือบ่เป็นหยังมันเป็นเรื่องปกติว่ามันแดดแล้วมันก็อัดง่ายไขง่ายก็อย่ามัน
อืม ซื้อมาในราคาเท่าใด
ประมาณร้อยกว่าบาท เป็นกาวนะกาวอันกันน้ำ ปิดรอยรั่ว จักมาแต่ไทยดอกซื้อในใดบ่รู้ มันเป็นของทางจีนพู้นแหละ
เบิ่งดูค่ะเผื่อ เผื่อผู้ใดอยากไปซื้อตาม
เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังมาดู
จบบ่ตั้งมเจ็ด
อ่านเป็นอยู่บ่เด้ อันเวน
ฮ้วย
เกสิง เกสิง
<laughs> เราก็อยากหัวจัง
เจสิง
โอ้ย ข้อยก็บ่จบหยังอยู่ติ
อะไรมันขายได้ได้บ่
เอาไปติดเกิบข้อยยังคือไคนะเฮ้ย
มันมีน้ำติดเกิบ กาวกันน้ำ เป็นตาเลี้ยงอยู่บ่เด้
ลองเบิ่งเนาะ ลองทาเบิ่ง
เอามันคือออกมาสีนี่
เอาเป็นสีติ
สีชมพู
อ้าวบ่แม่นสีขาวติ
หาผามาไหนปะ อยู่หลังบ้าน
ผ้า
มีบอกบ่ได้ผา
เอาผ้าค่ะ ปั่นเครื่องไว้ ถ้ามันแดดเลย โอ้ต้นงิ้วหันก็ต้นบักใหญ่ สายผ้า มันเตือนว่าฝนสิตกช่วง ช่วงบ่ายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ขี้เมฆก็หลายอยู่เดะฮะ
เออ
มันเหนียวๆอยู่
บ่เหนียว
มันบ่เหนียวเลย
มันกันน้ำ
อยู่เทิงนั่นเด้ซะ
เพิ่งกูบ่ได้ใส่แล้วมันสิมันสิซึมไม่ได้มันบ่ซึมมันสิซึม นี่มันซึมแต่นี่สำคัญมัน นี่อยู่ข้างบน ตัวสำคัญมันไหลลงมาโฮมแล้วมันก็ซึมอยู่
ท่อแอร์ฮะเขาเลยเดิน
แต่หัว
อื้อพี่น้องก็ยังว่าเป็นตาหัวอยู่
ถ้าคันติดอยู่นี่ได้งามอยู่สมมุติ
คิดอยู่ไส
ว่าแหละติดอยู่ขึ้นมา
อืมมันได้ขี้ร้ายอะ
ยาวมันเดี๋ยวเรามีเงินเฮ็ดเรือนไผ่มันก็เดี๋ยวไปกวมไปเลย
สิต่อเฮ็ดเรือนไผ
มันแต่แน่อยากเฮ็ดถึงเงินบ่มี โซลาร์เซลล์
อย่าว่าบ่มีเงินพี่น้องสิว่าอั่น
เงินบ่มีหลาย
มีอยู่ พี่น้องสิว่าขอบ่ได้ขอเด้อพี่น้อง
บ่ได้ขอดอกเก็บไปเรื่อยๆแล้วเราได้เอง
บางคนหั้นนะ
บ้านเราก็ยังได้เนาะ บ้านเป็นหลังก็ยังสร้างได้ จะอยากได้หยังก็เก็บเอาก็คือพ่อแม่เขาสอน อยากเฮ็ดหยังก็สร้างเอาด้วยตัวเองมีความสุขที่สุดละ เดี๋ยวฟังเบิ่งอยู่เนาะยามแลงคันอันนั้นก็ว่าสิใส่โซลาร์เซลล์ ฟังเบิ่งอยู่นะ
มีแต่แผน
แผนการ
บ่อยากเฮ็ด เฮ็ดนาแล้งพี่น้องปีนี้ บ่เฮ็ดก็สิปลูกของปลูกของฝังคันสิเฮ็ดก็ได้เฮ็ดได้ไร่หนึ่งหั้นนะพอได้เฮ็ดข้าวเหมา
เฮ็ดไปเฮ็ดหยังหั่น
ข้อยเฮ็ดข้าวเหมา
เฮ็ดให้นกกินจั่งซี้แหละ
บ่คันมันไหลแรงคือห่วย จักสิสั่งอั่นไฟอันนั้นอีกได้นะ ซั้นก็บ่ยังเนาะดาวแบ้
เบิ่งไปหั้นแหละเนาะสิได้คือคิดอยู่บ่
รอเบิ่งปีนี้พี่น้องเอ้ยรอเบิ่ง
ถ้าได้โซลาร์เซลล์ก็
ว่า แล้วนานี่เราสิเฮ็ดหยังแหน่หั้นนะ
ได้โซลาร์เซลล์ก็สิเฮ็ดถั่วดินก็จะปลูกบาดนี้ จะปลูกถั่วดินนั่นแหละ
ง่ายสุดปลูกถั่วดินกับมันแก้ว
อืม เป็นมีแต่มันแก้ว
แล้วก็ข้าวโพดนำว่าแล้วเขาพี่น้องวางแผนกันไว้เว้ากันไว้หั้นนะ อยากได้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ก็ หลักสามหมื่นมันบ่ธรรมดา
มันน่ะแพงไหม
อืม
คือของอัน ปูมีหั้นนะพี่น้องอยากได้คือของเรา
แต่ว่า ให้ลูกน้องแหละยามแล้งก็พอได้เล่นน้ำ
ไปเลยซั้นก็อยากปล่อยลงหนองให้น้ำมันใสหั้นเด้
เออ อยากเล่นน้ำ หลายอย่างแหละ ไปเรื่อยๆแค่นี้
อยากได้ตูบน้อยอีกมานั่งเผาอีกโอ้มันจะแนวอยากพี่น้องเอ้ยความอยากมันบ่สิ้นสุดเนี่ยก็ค่อยเป็นค่อยไปให้คือว่าแหละเนาะอันนี้ก็ เว้าให้ฟังเด้อพี่น้องบ่แม่นเราขอบ่แม่นเราหยังหั้นนะ
แค่เว้าให้ฟังซื่อๆเว้าวางแผนไว้ว่าเราสิสำเร็จ
เว้าวางแผนกันไว้
สิได้คือเราเว้าบ่
แม่น
สิสิใช้เวลาถึงบ่หรือใดใดก็ผู้เพิ่นติดตามอยากให้เพิ่นติดตามตลอด รับชมว่าเราสิได้คือเราเว้าบ่หั้นนะ
ปีปีกายนี่ได้เรือนเนาะ ปีสิมานี่อยากได้โซลาร์เซลล์ <laughs> แล้วก็สิปลูกผัก ปลูกผักก็สิมีผัก หอมป้อมหอมบัวหั้นแหละเนาะล่ะ
ปลูกพอได้กิน
แม่น
มะกะโพด
อืมข้าวโพดนี่มักก็เลยพอดีมาหามันกินได้
แล้วก็ ถั่วดิน มันแก้ว
อืม
เท่านั้นพอ พอได้พอได้กิน
บักพริก
อีก พอได้ตื่นเช้ามาก็พอได้ข้าว
โอ้ยต้องมีบักถั่วนำใด ถั่วบักแตงยังบ่จบบักเขืออีกเด้
เขือปลูกบ่ได้ดอกในไร่นา
มันปลูกบ่ได้อยู่
มันใหญ่มากพอดีฮอดยามเฮ็ดนา ปลูกกินว่าซั่นปลูกเล่นซื่อซื่อ เหลืองอยู่บ่
ลูกนอนพี่น้องเอ้ยก็เลยมาหั่น นั่งเว้าให้พี่น้องฟัง มาลองเบิ่งบ่ได้ว่าว่ามันฝนตกมา ช่วงเดือนแปดเดือนเก้านะ เดี๋ยวฝนตกแรง ย้านมันรั่วเข้าห้อง กาวกัน รั่วกันซึม โฆษณาดี ลอง
ได้
ใช้ลองเบิ่ง ปีนี้สิจั่งใด ส่ำใด เออมืดครึ้มคือฝนสิมาอีหลีได้บัดนี้ นั่นน่ะพี่น้อง งูในเทิงหัวเถียงเฮานี่ ครึ้มๆตอนนี้ก็ เครือบวบยึด พื้นที่ ไปแล้วพี่น้อง บ่ได้อยากครัวควนเฮาพุ่นน่ะ ไปก้นเอาเครือบวบอยู่ห้วยมาปลูกอีกเบิ่งมันสิท่วม เฮือนท่วมเถียงยังสิก้นมาอีกอีหลีหลอพี่น้องเออแบบมันขึ้นน่ะโอ้ยดึงน้ำลงน้ำก็บ่ทัน อย่ามันให้มันขึ้นซะมันก็บ่มีบ่อนขึ้นเลย ต้นม่วงก็บ่ได้สูงปานใดอืมลมมาแล้วพี่น้อง คือฝนสิมา แยง ไว้สอนอันกุ้ง บ่อยากให้มันขึ้นต้นสีดาวะ ดึงลงน้ำได้นี่มันยังขึ้นอีกอยู่นะ เสียดึงลงอีก สีดาน่ะกัน หมากน้อยนะบ่ว่าพี่น้องเอ้ย เอาเสียได้ดึงเครือบวบมันลงบ่อยากให้มันขึ้น มันขึ้นแล้วกัน ได้หมากใหญ่ได้สีดาก็ได้นะพี่น้องเอ้ย เริ่มเป็นหมากใหญ่ มันจะดึงลง อืมดกอยู่เด้อปีนี้ ดกอยู่ดกอยู่ เอาก็ยังเป็นหมากน้อยขึ้นมา ยังเป็นดอกขึ้นมาใหม่อีก ปีกายนี่เป็นดกกว่านี้ปีกายนี่ต้นว่าง่ายสิดิ เบิ่งกำลังยังน้อยอยู่เนาะ ซ้ำน้องเนยสิปีนพี่น้องเอ้ยปีนี้ ต้นใหญ่ไหนเบิ่งขึ้น คือ เบิ่งน้ำใหม่เขาก่อน บ่ได้เอาจักมาตัดอีกนี่มื้อหน้าก็ตัดไปแล้ว หาอะไรว่าตัดก็ขึ้นมาตัดก็ขึ้นมาอย่างอ่ะ โอ้น้ำใหม่เขาขึ้นไปหลายลำไปเด้อพี่ หลายลำแล้ว ตัวนี้กำลังสิเป็นยอดอีก เออฝนสิมาแล้ว โอ้ฝนมาอีหลีแล้วนี่ ฝนมามันตกแล้ว ใครแต่สิเข้าไป แล้ว ได้ขึ้นสองคืนสามคืนน่ะเด้ นี่มันสิออกหน่อได้นี่พี่น้องบ่ได้เอาคูนดิน เอาดินมาคูน อุ้ยออกอีหลีนะเห็นบ่ เห็นบ่นี่ขาวๆนี่ หยอดมันอีก หยอดหนึ่ง คูนแต่ว่าเราก็บ่ได้คูนอันนั้นปานใดหั้นนะบ่ได้ขึ้นคูนสูง คูนส่ำใดส่ำหนึ่งหั้นนะ ฝนมืดฝนมานะ จั่งใดก็รอ เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง สิเป็นคือคิดบ่ปีนี้ แล้วข้าวพู้นแหละ ข้าวก็จักสิส่ำใดปีนี้ จักสิออกมา ส่ำปีกายก็ยังไคอยู่ มันยังบ่จบเด้อพี่น้องวางแผนกันไว้ ยังอันสิมีเล้าข้าวออกมาหน้าได้สิเอาเล้าข้าว
บ่เฮิงครับ เดี๋ยว
ได้คูนดิน สิได้ม้างเล้าอยู่บ้านออกมาไว้นะ พอบ่อยากคนไกลหั้นนะ ยามคนเราบ่ดาวเมื่อยหั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาเราสิเอาข้าวไปสีแล้วมันไกลโรงสีเนาะดาวอันนี้มันใกล้ๆโรงสีข้าวหนึ่งที่หน้าเรานี่ ขี่รถไปคราวเดียวนี่ก็ฮอด
ไปค้นกับค้นเขาเมื่อเล่าไปที่กับค้นเอาใหม่โอ้
อือ
ใครจะไปดู
กับอีกอย่างหนึ่งอันทางนะเนาะ ทางเข้าทางออกมันลำบาก ยามฝนตกดินนี่แห้งเข้าบ่ได้เลย ส่ำทางงัวควายเที่ยวแล้วนะเอาง่ายๆพี่น้องเอ้ยฝนมาแล้วนะ พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ